สวัสดีค่ะหวานนะคะจากร้านพี่เชอรี่ค่ะวันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะมาแนะนำนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านเลยนะคะสำหรับต้อนรับ ที่เรากำลังจะหมดหน้าหนาวแล้วก็จะเริ่มต้นหน้าร้อนที่จะเข้ามานะคะประเทศออสเตรเลียเนี่ยจะเห็นกันว่าแสงแดดเนี่ยจะแรงมากๆเลยนะคะที่นี่เนี่ยคนจะเป็นมะเร็งเม็ดสีผิวเนี่ยติดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาผิว ตกกระบ้างหรืออะไรบ้างนะคะปัญหาผิวทั้งหมดเนี่ยเกิดจากแสงแดดเป็นส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะที่หน้านะคะใครที่ไม่อยากจะมีปัญหาฝ้ากระหรือว่าใบหน้าหมองคล้ำเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวกันแดดค่ะ ตัวกันแดดของแคทเธอรีนนะคะตัวนี้เนี่ย SPF ด้านในจะอยู่ที่ 60 นะคะแต่กฎหมายออสเตรเลียจะให้เราเขียนได้แค่ 30 plus เท่านั้นนะคะเราจะเขียนเป็น 30 บวกไว้นะคะแต่ประสิทธิภาพด้านในเนี่ยเราจะได้ถึง 60 เลยนะคะตัวนี้ช่วยอะไรนอกจากเรื่อง แสงแดดเนี่ยจะทำให้เราใบหน้าหมองคล้ำแล้วก็เกิดปัญหาฝ้ากระแล้วนะคะปัญหาหลักๆอีกอย่างหนึ่งที่เกิดจากการที่เราไปโดนแดดเยอะๆก็คือเรื่องริ้วรอยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ มีบุตรหลานนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยหลังอายุ 15 ปุ๊บเนี่ยแนะนำให้ใช้กันแดดเลยนะคะสำคัญมากๆเลยนะสำหรับกันแดดนะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของแคทเธอรีนเช่นเดียวกันค่ะตัวนี้ใบหน้าสะอาดสว่างใสสวยงามแล้วนะคะใต้ตาก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น eye cream ของตัวแคทเธอรีนเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้ามานะคะน่าจะเข้ามาไม่เกิน2 เดือนนะคะตัวนี้ก็จะมาในลักษณะของ eye cream รุ่นเก่าจะเป็นกระปุกอย่างที่เราเคยเห็นนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยก็เป็น packaging ที่สามารถทำให้ใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นช่วยลดปัญหาเรื่องใบหน้าหมองคล้ำไม่ใช่สิขอโทษ ช่วยลดปัญหาเรื่องรอยคล้ำรอบดวงตานะคะถุงใต้ตาแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ wrinkle อะรอยตีนกานะคะตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ1 เดือนจะเห็นผลชัดเจนมากๆเลยนะแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของแคทเธอรีนเช่นเดียวกันจะเป็นตัว Perfect Whitening ของแคทเธอรีน นะคะจะเป็นลักษณะของตัว Whitening ยี่ห้อแคทเธอรีนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับใบหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ตัว Perfect Whitening ของเราเนี่ยจะสกัดมาจาก herb นะคะเป็นสมุนไพรของออสเตรเลียล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีปัญหาเวลาที่เราใช้ Whitening ไปแล้วแล้วทำให้ใบหน้าเราเนี่ย burn แดดหลังจากที่เราใช้และออกแดดนะคะจะไม่เหมือนกรดผลไม้ที่เมืองไทยที่แบบเวลาใช้แล้วเขาจะแบบเหมือน ไปกัดผิวทำให้เราไปโดนแดดไม่ได้ตัว whitening ของเราเป็น herb เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้แล้วเนี่ยจะช่วยให้ใบหน้าขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้เนี่ยก็จะแนะนำแค่3ผลิตภัณฑ์ก่อนละกันนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถเดินเข้ามาได้เลยนะคะที่ร้านพี่เชอรี่ค่ะร้านเราอยู่ตรงข้ามแมคโดนัลล์ไชน่าทาวน์นะคะถ้าใครมาไม่ถูกก็ถามได้เลยว่าแมคโดนัลล์ของไชน่าทาวน์อยู่ตรงไหนก็จะอยู่ ตรงข้ามร้านเราอยู่ตรงข้าม Entertainment Center ซึ่งจะมี McDonald's อยู่ตรงใต้ Entertainment Center นะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มทุกวันนะคะ สะดวกเวลาไหนเข้ามาได้เลย เราไม่มีวันหยุดใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าวันแม่วันอะไรนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงเทศกาลวันแม่แล้วก็ใครอยากได้ของขวัญของฝากให้คุณแม่นะ ตัวไม่ได้กลับฝากของกลับไปให้คุณแม่ก็ยังได้ เรามี condition ดีๆให้นะคะ ลองเข้ามาสอบถามเราที่ร้านได้เลยนะคะ ทุกน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาสะดวกเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ